นี่ไง
สวัสดีครับ
ในที่สุด
ในที่สุด้
เย ได้ไลฟ์กับจีน่าแล้ว
ละออ ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงรอสมิธก่อน
หน้ามาหน้าใจสุดๆ
สมิธแต่งตัวอยู่
เอาสมิธมาดูซิ ฉันอยากเห็น
เอา
สมิธ
ผู้ชาย
มีเจ้าชาย
ทำ ไรจี
เนอะ
น่า
ถ่ายละครครับพี่กราฟ
วันนี้ขออยู่กับเราวันหนึ่งได้ไหม
เฮ้
ขอโทษทีนะ
ย ไอ้สัตว์
โอ้ยกระตุ้งกันทั้งกองเลย
โอ้ยวัน
สตาสตาสตา
พี่กราฟอยู่ไหนอ่ะ
สไต
กลับมาได้แล้ว
ล์แย่
ไอ้กัฟมันอยู่ไอ้นี่ไอ้
เกาหลีเหรอ
โอ้ยเกาหลีอย่าง
เกาหลีกี่เหลาอ่ะ
แฮ่อาเกาเหลาเกาหลีแฮ่
ห้าเกาหลีกีหลีเฮ้ย
ของปาก
ญี่ปุ่นหยุน
เนี่ยสาม
หยุนปี้
ปี้
คนเนี้ยอยู่ด้วยกันแล้วแบบ
เออแล้วจะเป็นทีมใช่ไหมเนี่ย
หนูจะได้ของฝากไหมจากเกาหลี
ใช่
เอาอะไรเอาอะไร
ลองฟังเหมือนกัน ที่
เอา
เขาจะให้
เอานัมซานทาวเวอร์ไป
เอาหมดเลยอะไรก็ได้
ที่เป็นของพี่กราฟส่งมาให้
อุ๊ยวันนี้ละครต้องสนุกมากแน่ๆเลยอ่ะซึ่งมันสนุก
มันเข้มข้นมาก
นี่อะไรครับ
ฉันบอกเลยวันนี้ก็คือมีจุดพีคอ่ะ
เฟิร์สคิดแก
เออ
เสียจุ๊บ
เอานี่เสียจุ๊บ
เสียจุ๊บเธออ่ะ เธอรุนแรงอ่ะ
เสียจุ๊บ
ใช่
อะไร
ต้องดูนะฮะ
วันนี้เสีย
ต้องดูต้องดู
พี่กองดู
เออ
เอ้าพี่เป้
นี่มาหาพี่เล็กหน่อย
สวัสดีครับพี่เป้ย
เป้ยโอ้ยพี่
อะไรนะ
เป้ยฮัลโหล
พี่มาดู
คุณลิง
คนอื่น
คุณลิง
คุณลิง
เออวันนี้คุณลิงเสียงมาเลยสนุกมาก โถคิดถึงนะคะพี่เป้ย คุณป๊อปนะฮะอะไร
คุณลิง
พี่ป๊อปไปไหนอ่ะไม่เข้ามา
วะเนี่ย พี่ป๊อปบอกเน้นมาสาย
อ๋อ โอเค
แล้วไงดีเราจะนัดกัน
อย่าสปอ ยนะเขาบอก
ดูช่วงป่าไหม
อ๋อรู้แล้วเราจะไปงานฟุตบอลงาน
เออใช่ คิดถึงพี่เป้ยค่ะว่าอยากเลี้ยงปิดกล้องอีกสนุกมากเวอร์
วิ่งตรงนี้เสียงดังเลยี
คืนน้มีอะไรบ้าง
ภูทะเนศ
คืนนี้
ภูทะเนศเข้าป่าใช่ไหมพี่
เขามันไม่ได้เข้าพร้อมกันเหรอวะ
ป่าแล้ว
โอเค อ๋อรีบไปนิดนึงโทษทีเขาบอกห้าม spoil อะไรนะ
เข้าพร้อมกัน เหลือกี่คิวเนี่ยเหลือกี่ซีนเนี่ย
เหลืออีก
ซีนเดียว
ชิ้นเดียวชิ้นเดียวเดี๋ยวจะรีบกลับไปดู
ยังไงก็ทัน
ละอออังคารฮะ
หึ
ละครพุธฮะ
เราอาจารย์
ลออจันทร์ฮะ
วันนี้เสาร์นะ
รอศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อโอเค
เรานี่มันตลกตลอด
ตลกตลอดแต่
หน้ากอดอันนี้บอกเลย
ฮันนั่นนะ
ใครใคร
เฉียบ
ใครจับพวกเรามาเล่นละครคู่กันวะ
ไม่อยากจะบอกแล้วเล่น
ก็ตอนที่ฉันรู้อ่ะ
มองไปแล้วก็ขำมันเลย
เอ้ย ทรงพระสง่างามพะยะค่ะบอกจากสตะ
ทรงพระสง่างาม
มัน เอ้ยอ๋อมันเข้ามาไม่ได้เกิน 5 คน
เออ
วันนี้น่าติดตามสุดบอกเลยผมจำได้
ใช่
จริง
จับเพราะ
มี
อุ๊ย
ได้เห็นบักใจด้วยวันนี้ใช่ไหม
มันเสียงดังของการป้าเด็ก
นะ
ของมัน
การสร้างเรื่องแล้ววันนี้สร้าง
อะไรนะการทำไมนะ
สร้างเรื่อง
เรื่องอีกแล้ว
เออ
วันนี้ก็สร้างเรื่องหรอ
โอ้โห
ตั้ง ทุกวัน
โอ้ยพี่ character ยันถึงตอนนี้เลยเนี่ย
นี่เราติด character เหมือนกันนะ
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
เราเอาอะไร มาคีเพิร์ฟอะไรมั่วมากคุณสตาร์เดี๋ยวเจอ
โอ้โหเห็นไหมเนี่ยเขา
แบบเนี้ย
keep character ยันตอนปัจจุบันแล้วเนี่ย
คือตอนนี้เป็นนางงามก็ยัง keep character วรนุชนะหรือยัง
ใช่ยัง
เขาอาจ
มาก
จะรู้สึกว่านี่คือตัวตนของฉันเว้ยในการที่จะแบบ พี่
เออ
มันทำเรื่องนี้มันทำคน
ถาม แล้วเหรอ
ก็ตอนแรกกันบอกเพื่อนว่ากลัวเพื่อนจำไม่ได้จังเลยตอนละคร on อะไรอย่างเงี้ยปรากฏพอเพื่อนดูเพื่อนบอกว่าก็ไม่นะ energy ก็เหมือนตัวจริงนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแต่เราไม่เคยเห็น energy นี้ในตัวพี่การไง
แก หลับแล้วอ่ะ
ฮะ
ตื่นอยู่ครับยังตื่นยังดีอยู่ครับ
อันนี้เลขอะไร
ฮะ
อันนี้
สัสสัสสัสสี่สี่
อาจารย์สี่อ่ะ
และอันนี้เรียกอะไร
อ่าห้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 า
และอันนี้เรียกอะไร
อามา
อ่ะ ต้องเรียกอะไรวะเนี่ย
เหม็นความ รักทำไงดีพี่บี
มัน
เมื่อ
เราอยู่
ต้องทำให้คน
วานไม่ใช่ energy นี้ เมื่อวานอีก feel นึงเลยนะตอนหน้าไม่อยู่
ว่าอีกวิวเหรอ นี่ไงมันต้องมีหนูเข้าไปมันถึงจะแบบรสชาติจัดจ้าน
ใช่เธอถ่ายละครเยอะมากเลย
ดีพี่ ไง
แต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ พร้อม
พรุ่งนี้พร้อมใช่ไหมพรุ่งนี้
เอ้ย
ดี
กลับได้กี่โมงพรุ่งนี้กลับ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
บินไง
พี่ว่าง
งั้นพรุ่งนี้เราไลฟ์กันตั้งแต่6 โมงไหม6 โมงเช้าอะไรเงี้ย
ฮะ
เอาไหมล่ะ
อย่านึกว่า
กี่โมงนะ
อ่ะ
เอาไหมพรุ่งนี้
ฉันพร้อมนะ6 โมงเช้าอ่ะ
<laughs>
ฉันไม่นอน
ปลุกพี่ด้วยนะ
เกาหลีกี่โมงอ่ะ
6 โมงเช้า8 โมงที่นี่ดิ
อ๋อยังไม่
อ่า
ได้
ตื่น
เอาจริงเหรอนัดเวลาเอา
เอาจริงไหม
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นครับพี่
เนี่ย
คนนี้เขาตื่นมาวิ่งอยู่แล้วไง
เอ้
ทุกวัน
ย
แล้วกลางคืนรดน้ำต้นไม้นะ
เออ
โคตรแปลก
ตอนเช้า
จริง
เลย
ชีวิตแบบแก่มากเลยอะ ตอนเช้าวิ่งตอนเย็นรดน้ำต้นไม้
ครับ
พี่เป้ยบอกว่า6 เช้าเพิ่งนอน
เออ
คนจริง
พี่เปิ้ล
คนจริง
จริง
คิดถึงพี่เปอร์
วันนี้ ช่วยปั่นทวิตเตอร์กันด้วยนะคะทุกคน เราต้องฟอร์มอย่าตก
เมื่อคืนสุดยอดมากสำหรับเทรนด์ขึ้นที่7
ถูก
เทรนด์โลก อันดับ 1ไทยยอดครับทุกคน
โอ้
เยี่ยมมาก
ยอดเก่งมาก
สารภาพผิ
World
ดว่ายังได้
Number 7สุดยอด
ความสนุกยังรออีกเพียบบอกเลย
จริง
นี่เขา
ก็ค
นี่ผมื
อวันนี้เจอแน่ๆฉากจูบ
ถาม เขาถามว่าอ้าวเจ้าทำไมไปอยู่กับลออจันทร์แทนคุณภู
มาดูแลให้มาดูแลให้
ขอโทษด้วยนะคะ
เออ
แล้วสงสารที่ช่างผมอะผมก็คือแบบ
แม่หมูแม่หมู
เออ เออ
สวัสดี
แม่หมูแสดงเป็นใครในลออจันทร์ครับ
ตอบเขาหน่อยครับ
แต่เป็นใครอ่ะ
แม่เล่นเป็นลออจันทร์ร่างสอง
อืม เป็นแฟนอิน
เป็น stand-in
โอเคพี่ป๊อปจะเข้ามาไหมครับเดี๋ยวชวนในการออกให้
พี่วิ
พี่ป๊อปอยู่ไหน
ป๊อปอยู่อ่ะเนี่ย
ไม่รู้
ป๊อปม
เห็นพี่มาแวบๆมันหาย
ั นป๊อปหลักตลอดเลยเนี่ย
อ๋อนี่มีเรื่องนี้ผมขอพูดหน่อย
อ่ะ
ทะเบียนกูเทศถูกหวยครับ
ฮะ ฮะ
78
เล่นไม่ได้
อ๋อจริงเหรอ
ออก78
ทะเบียนรถถูกหวยอ๋อ
ของพี่กัฟอะนะ
ไม่
ที่ขับของ
คันที่
อ๋อจ้ะ
ใช้รับส่งละออะ
อ่า
คือเธอจะเป็นเจ้าพ่อหวยทุกงวดเลยเหรอฉันไม่เข้าใจ
ฟุกมันฟุก
ไม่ใช่มอไซค์อะ
ไม่เราไม่ซื้ออ่ะ
ไป ไป
อะไรนะ
ป๊อปผมไม่เข้าเหรอ
พี่ป๊อปไม่เข้าอ่ะ ฟันยัง
พี่ป๊อป
ดำอยู่ปะ
เปล่า
ถ่ายตัวเอง
นอกจากจูบเห็น
ฉากจูบใช่ไหมอุ๊ยเอาจันสวยจัง แล้วก็มีฉากใส่สร้อยแล้วก็มีตัวละครลับมาอีกคนนึง
โอ้ย
ตัวละครลับและลี้ลับ
ใคร
ตัวละครลับฮ่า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 อยู่วี
ไอ
ยังไม่นัด
ให้จูบวี
โอ้ไม่นัดนะเนี่ย
เครียด
บอกเลย
เครียด
ถ้ามีพี่กัฟมาอีกคนนะ
โอ้
ทลาย
แล้วคิดดูดิคือแบบจับมันเล่นด้วยกันน่ะ โอ้ยตายตายตาย
ต้องเล่นเป็นเขาจีบฉันด้วย
ก็สองคน
เออ
ด้วยกันว่ามันจะ
แข็ง
โอ้ยตาย
แข็งเป็นหินเลยมองหน้ากันก็จะขำอย่างเดียว ต้องเล่นแบบอ๋อผมรักคุณนะครับอะไรอย่างเงี้ย
ให้อยู่วีนะ
อาอยู่วี
คือในหัวมันมีแต่มุกตลกไงเวลาเจอกันอ่ะ
มองหน้ากันเนี่ย
เออ
งูเขียว
อ้างงูเขียวนะ ไอ้คนในกองงง
ต้องเล่นรักกันจำ
เฮ้ยเคมีพวกแกไม่สิ้นสุดจริง
เร็วพี่รออยู่
นี่ เรื่องใหม่ของพวกเราทั้งหมด
สาธุ สาธุไหว้ผู้จัดก่อนสวัสดีครับ
ๆเขาจะปล่อยเธอมาเหรอ
ไม่ปล่อยก็จะไป
นั่นสิ คนอื่นเนี่ยเอ้า จีน่ากับ
คืออะไรก็ได้งานร่วม
ใช่
งานอะไรก็ได้ขออยู่ด้วยกัน
ครับบอกว่าแคนเซิลงานต่างประเทศทั้งปี ให้มาเล่นเรื่องนี้
ฮะ
มึงถามเขายัง
อะไรครับเนี่ย
ไหมครับ
กูไปแค่4-5 วันไม่ได้ไปเป็นเดือน
อ๋อ อ๋อ
มัน
5 วัน
เมเนจได้
นะ
ตอนถ่ายมึงก็ดีเพื่อน
ไปทีละ
ไม่เป็นไรคนจะปัง
อ่าใช่
คนจะไป
มันอะไรก็ฉุดไม่อยู่ เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่
ใช่ จริงพี่
ใช่เพราะเพื่อนเรามัน
งานบ้าน หน้า
มัน
มัน
เป็นไร
มัน
มัน
มันอยู่ อะไรวะเนี่ย
งานมั่นคุณการใกล้นะ
อ๋อ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
งานมั่นคุณการตอนไหนครับ
เดือนอาทิตย์หน้าครับ
อ๋อดี
ว้
พรุ่งนี้
นะ
าว
ไป
เลิศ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 ได้ออกเรือน
จะบอกว่า งานมั่นคุณกันนี่
สนุกมาก ตอนเราถ่าย
พันเรื่อง
ทุกอย่าง
เออ
งานมั่นคู่กันคือ The
ใช่
best
และรวมแต่ของแบบอือหือ แต่ละคนน่ะ
แน่แน่
คุณภูก็
ดราม่า
จะเป็นนักแนะนำดีเด่นอีกแล้ว
แนะนำ เก่งมาก
อ่าเอ้ยเห็นมีใน teaser ที่สั่งผู้พันวิดพื้นนี่
มี
ฉันชอบ
แทนไง
โอ้ได้
วันนั้นจริงๆมันต้องมีคนสั่งแทนแต่ว่าไอ้คนสั่งมันไม่ได้มาทำ
อ๋อ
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 ใครวะ
นั่น เด็ก
เนี่ย
โอ้
มันเป็นใคร พูดแล้วก็เศร้า
นะ
<laughs>
เด็กแต่งงาน
ให้คนดูรอดูดีกว่า
อ่ะ เราก็มีเซอร์ไพรส์
เออ
เออนั่น
อยากดูแล้วอ่ะ
เป็นครูแทนไง
นี่ละครใกล้มาแล้วเนี่ย
อืม
ใช่อีกแป๊บเดียวละครจะมาแล้วอ่ะ
ส่วนตัวแล้ว
ส่วนตัวแหละ
เนี่ยเดี๋ยวจะไป
อ๋อ
ว่าส่วนตัวแหละ
เข้าฉากด้วยกัน
นี่เหลืออีกแค่ซีนเดียวแล้วเดี๋ยวจะ
ส่วนตัวกับอีก
ใช่
กลับไปดูไปปั่นทวิตเตอร์
ก็แต่ไม่ต้องห่วงตอนเข้าฉากเดี๋ยวเปิดจอไว้ข้างๆ
ใช่
พูดบทไปก็ดูไป
ตาตา
ใช่แล้วเป็นซีนของเราสองคนแล้วนะ
ตา
ใช่ ใช่
แล้วตาเหล่มอง
ทุกคน
ใช่
หนูเห็นพี่ป๊อปแล้วหนูกดออกให้นะ
อ้าวไป
อ่า
ทำไมอ่ะ
แล้วเหรอ กัน
เห็นพี่ป๊อปมาทุกคนลองชมพี่ป๊อปดูก่อนผัดกันขึ้นผัดกันขึ้นเดี๋ยว ถ้าพี่ป๊อปไม่ขึ้นหนูกลับมา standby ครับ
อ่าโอเค
อ๋อโอเคค่ะ
ป๊อปอย่าหยิ่งนะ
เดี๋ยวก็เขินเชื่อผมดิ
เธอก็คือ
เออ
เออเดี๋ยวมันก็ทำตัวเขินอีก มันเจอกล้องที่เรามันก็เขินทุกทีเลยไม่เข้าใจ
เอ๊ะไอ้กัฟมันค้างวะเนี่ย
ค้างปะ
ไม่ค้างกามก็คลิปอยู่เลย
ไม่ค้าง กูก็
อ๋
งงสุดใจ
อ
เนี่ยเขาบอก
นึกว่าเน็ตเกาหลี
เนี่ยป๊อปไม่ยอมขึ้นอ่ะ
ปะ เขาออกมาให้พี่ป๊อปขึ้นนี้อ่ะพี่ป๊อปขึ้นมาเร็ว
เออเอ้ยทำไมทุกคนขึ้นน่ะ
เขาบอกว่าให้พูดแบบ international Hi
Hello,
International
it's no fun.
Hi
yeah hi
Hi.
ป๊อปลูกแม่พระอูนมาแล้ว
inter fan ครับลูกแม่อะอะไรเนี่ย
พระอูนพระอูน
ป๊อปป๊อปป๊อปไม่ใช่ครับ
ป๊อปลูกแม่
อ๋อ คือมาแล้ว
มาแล้ว
นี่ไง
สวัสดีวชิร
เกิด
ก็
ะ
ติดป๊อปยิงฟันยิงฟันอันแน
อันแน่
ไม่ทำเลย
่
<laughs> วันนี้ทำอะไรไม่ได้หรอก
อ๋อ
พี่ป๊อปอยู่ไหนอ่ะ
เพิ่งกลับบ้านเมื่อกี้
เอ้าไม่มาหาหนูหรอ
เอ้า นึกว่าวันนี้ทุกคนหยุด
ไม่หยุดวันนี้หนูสองคนทำงาน
จริงเหรอ
ใช่
ใกล้ละใกล้เสร็จละ
ใกล้เสร็จแล้วอีกซีนเดียว
เอ้าอย่างนี้
กลับไปดูละคร
ก็อดดูสดพร้อมกันนี่ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่เปิดช่องสามหรอ
โอ้
อุ้ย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 
ดู
โอ้
อุ้ย
ย
นี่
<laughs>
โอ้ย
มันน่ารักอะเราคู่เนี้ย
พูดที่เขาหวานทะลุจอ
จริงกิมิโนโตะที่สุดเลยฉันไม่เคยเห็น
เมื่อไหร่เราจะเข้าป่าครับ
เข้าป่า
เอ้ยอยากเข้าปะ
อีก2 อาทิตย์อาทิตย์หน้าอ่ะ spoil แล้วกัน
อืม
อาทิตย์หน้าวันศุกร์กับงานมั่น
แล้วปอนิดนึง อืม
อ่า
วันศุกร์งานมั่นซึ่งเราจะเข้าช่อง
อืม
วันเสาร์ ข้ามแดนและเริ่มกลับไปเวียงภูคำแล้ว
อ่
อืม
ตอน 9
อ่า
า
เริ่มเจอปริศนา
มันเจ้มจ้นคุณผู้ชม
โอ้โห
มันเข้มข้นครับพูดเลย
นี่ spoil รู้พร้อมทุกคนเลยเนี่ยผมก็เพิ่งรู้เนี่ย
<laughs>
<laughs>
พระเอกนางเอกก็เป็นเนี่ย
คือกำลัง เออ
อืม
อุ้ยอุ้ยดีดีโอ้ยนึกว่ามาช้า
เฮ้ยเขาบอกว่า no black tea today เหรอ
อยากอะไรนะ no no เฮ้ยผมอยากดูอะไรหรือปะอยากดูซีนที่ เยอะกับจีน่า
อะไรนะ
<laughs> ที่หัวใจ
อะไรนะ
ที่ซีนที่เลือดหยด
อ๋อ ที่โดนยิงปุ้ง
อ๋
<laughs> เสียเลือดหนักมาก
อ อยู่อีกอาทิตย์หนึ่ง
ใช่
อ๋อ
หลังอาทิตย์หน้า
เดี๋ยวเราก็รอถึงอาทิตย์หน้าปุ๊บแล้วเราค่อยมาเล่าสิ่งนั้นเหตุการณ์นั้น
แล้วมันจะปล่อย ทีนึง
แต่รับประกันว่า
ค่อยไปเบื้องหลัง
จะไม่มีทางเห็นเลือดของเจ้าชายผมแน่นอน
นี่
อืมเพราะมันอยู่ในข้างในมันอยู่ในเสื้อ โอ้นี่จะบอกว่าเรา spoil กันเยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่
จริงนี่คือบอกข้ามวีคเลยนะว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
นี่แล้ว โอ้โห พี่บีไม่ห้องไม่ห้ามน้องกันเลย
เขาบอกว่างานบอลอยากกินอะไรกันจะส่ง food support ไปให้
อุ๊ย สีพีชหมดเลยนี่หว่า
อ๋อ ใช่เรามันเด็กพีช
แย่
จริงๆแล้วเจ้าชายกับลออจันคบกันแหละอ้าว
อยากกินใช่ ลับๆอะไรครับเนี่ย
อันนี้งานซุ่ม
เอองานซุ่ม
งานซุ่ม
ซุ่ม
จริงๆรอที่เข้ามาจะเข้าหาเจ้าชาย
ใช่
เออ
อยาก
แต่กลัวเข้าไม่ถึงเลยผ่านคุณภูก่อนด่านแรก
เป็นยา ใช่
ก็คือเป็นงานมาเก็บตังค์ตอนนี้เรามา
ใช่ เออ
ตอน เก็บตังค์กันก่อนตอนนี้
ตอนนี้ฟิวหาเงิน
งานหาเงินตอนนี้
วัยรุ่นสร้างตัว
เออต้องจ้างตัวไหนเพราะลออจันทร์ค่อนข้างเว้นนานไปนิดนึง
อะไร มึงเอาความจริงมาพูดจริง
อ๋อโทษทีโอ้ยระหว่างจบรออาจารย์ที่ก็รักกัน
พวกเรานี่ชอบ spoil เนาะ
เออ
อืม
ห้าม spoil ห้าม spoil
Hi everyone
เอ อ
เขาบอกว่าห้าม spoil ค่ะ
everyone ละครที่เชียร์นะคะ
โอปาโคเรีย
so
โอเค
เจอกัน
โอ เคค่ะ
บ๊ายบาย
มาออกมาแล้ว
ขอบคุณมากทุกคนจุ๊บๆละคร
บ๊ายบาย ありがとうございます再见
เ
ครับ
and
เจียเจียเราซื้อ
จเจียซาโยนาระนะคะ
กลับมาไซโยนาระพรุ่งนี้เหรอ
ไซโยนาระ พูดไป
ละครมาเลย
happy
อ่ะเดี๋ยว save live ให้ครับ ไม่ต้องห่วง
บาย
ไปกัน